สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้โครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะครับ มีการเปิดให้ยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่ง ตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมเองก็คือใช้สิทธิ์มาแล้วตั้งแต่โครงการเฟส 1 แล้วก็เฟส 2 พอมาถึงเฟส 3 ก็คิดว่าไม่น่าจะมีการยืนยันนะครับ แต่ปรากฏว่า ลองกดเข้าไปนะครับ เข้ามาที่แอป แล้วก็กดใช้สิทธิ์ มันจะขึ้นนะครับ ให้เราทำการยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่ง พอเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ มันจะให้เราติ๊กยินยอมนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็การเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เราต้องยินยอมนะครับ ถ้าไม่ยินยอมก็จะไปขั้นตอนต่อไปไม่ได้ ส่วนการยืนยันตัวตนนั้นนะครับ เขามีให้อยู่นะครับ 2 ช่องทางก็คือผ่านแอปกรุงไทยเน็ก แอปกรุงไทยเน็กผมไม่แน่ใจว่าทำยังไงนะครับ เพราะว่าผมไม่มีแอปนี้อยู่ในเครื่องนะครับ ยังไม่เคยลองใช้งาน แล้วก็ยังไม่เคยผ่านการติดตั้งมาก่อน ผมจะมาลองอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นวิธีการสแกนใบหน้านะครับ การสแกนใบหน้าเขาจะมีคำแนะนำก็คือให้เราเอารูปหน้าเรานะครับ เข้าไปในวงนะครับ เขาจะมีวงกลมให้ เสร็จแล้วนะครับ ระบบมันก็จะอ่านข้อมูลขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูนะครับ ตอนนี้มีปัญหานะครับ เรื่องของการสแกนใบหน้านะครับ เพราะว่าเครื่องมันไม่อ่านให้นะครับ มันไม่ยอมไปไหน ไม่ยอมไป step ขั้นตอนต่อไป วิธีการนะครับ เพื่อนๆจะต้อง ขยับหน้าเข้าใกล้ๆนะครับ แล้วก็ขยับออก ขยับเข้าขยับออก จนแอปมันบอกว่าให้กระพริบตานะครับ เพื่อให้เป็นการยืนยันว่าเราเป็นคนจริง ๆนะครับ ไม่ได้เอารูปหรือเอาอะไรมาหลอกมันนะครับ ต้องกระพริบตานะครับ ปิ๊บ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 ระบบมันก็จะรู้ว่าเราเป็นคนจริง ๆนะครับ แล้วมันก็จะจับได้นะครับ มันก็จะดึงชื่อนะครับ ดึงชื่อ ดึงนามสกุลเราขึ้นมาบนหน้าจอ ถัดจากนั้นนะครับ เราก็กดยืนยันข้อมูลนะครับ มันจะเป็นปุ่มอยู่ด้านล่าง พอกดไปจะเป็นยังไงครับ คิดว่าจะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่เลย Error ครับ ขออภัยไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้ กรุณาลองใหม่อีกครั้งนะครับ ขึ้นรหัสเป็น GWL0001 พระเจ้า ใครจะรู้ครับมันคือรหัสอะไร ผมว่าเป็นรหัส programming แน่ ๆ เลยนะครับ ใครเป็นโปรแกรมเมอร์ก็อ่านไม่เข้าใจนะครับ แทนที่จะบอกว่าให้ทำ1 2 3 4 5 คืออะไร ก็ปรากฏว่า ทำการยืนยันตัวตนนั้นไม่สำเร็จนะครับเพื่อนๆ ก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะเจอแบบนี้เยอะเหมือนกันนะครับ Error GWL0001 นั่นเอง ผมก็จะ เปลี่ยนวิธีใหม่นะครับ ไปยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM ของกรุงไทยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งมาดูนะครับ ขั้นตอนว่าผมได้ไปทำการยืนยันตัวตนผ่านตู้ยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะครับ